บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า ตรงกับวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาวพิญญาดวงนามน ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจยันนูนะมยัมปิเยนะภควเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัทโคตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมาชิตังวาพหังปสายเรยะปสาริตังวาพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังโส อัทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทหิตาเยวะอปราชิจสังคันติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวะเนตานิคเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวะคีลังเชตวะปริคังอินทคีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัทโขอปราภควโต อัทโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา สีโลกมนุกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิธรรมสัมพุโนโอทาตมสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธาอหุงตันจัสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุบุพโส สัตตสหัสสาวยักขาภูมากาปิรัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง สะสหัสสาเหมวตายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง สาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง อิเจเตโสรสะสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปคสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัตทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารุเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทัตถลมานาอทังสุวเนกาปิรัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสทามายากุเรนทุเวเดนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนสคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสราชุภิโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสตจกากัมพรสัตตราอาคูปายาคาสยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวยัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักขูเวหายสาติวนมัชชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานมาสีสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปนาสรวกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสัมมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสเปเวโรจนามกาสันในหิตวะพระอิงเสนังลาหุพัทมุปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันถาวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสกายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสภูเทวาชรมคีสิขาริวาอริธกาจโรชาจาอุมาบุพานิพานสิโนวารุณาสหธรรมาจาอจุตาจาเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมากิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาทาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหารัคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกรรมภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาดุสิตายามากัทกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเฉสาโจตินามาจาอาสวานิมานรติโนอากูอถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกรรมภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุตตชาติมัคขีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิตินตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิปันสกันหัสสะมันทมันทิยัง เอถะคันหัตถพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธรรมโวมุจิทักโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตรมาหัจจสรังกตวานเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคทนายันโตสวิชุโกตถาโสปชุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววะขิตวานะจักกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอาตปะมะกรุง สุตวาพุทธสสาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปีอิชยุง สัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสปูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีระรักขกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสพรหมชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุลคันทกชัยยะชัยยะคัจคนนตุรงสุกรพุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเรสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักเสสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจักกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตถโก อัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังครัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวะ พรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังครังสุภพาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลปันตเทปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตา วิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตา ทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนัง อากาจิยากาจิ ปัทนาเตสังสัพเพปุเรนตุยะมโนรัฐา ยุตตกาเรปวัสสันตุวสังวสาวราหกา โรคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถบินทิกัสสะอาราเมตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปะทะเปติวิวารติวิภาชติอุทานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติ ปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธามโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภันเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนานวาคะเมยานปติงกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตตีตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถามนุภรุหเย ผู้ใดเป็นผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆย่อมแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตติ อโหรันตมตันทิตังตังเวพันเทกรันโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่า เราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุฑโฑ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวีง ซึ่งแผ่นดิน กลิงครัง อิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันตุ ครั้นก็เกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภเตหิ กตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอา อายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามัตตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมัทะเรเถราจมัชชานวกาชภิกขโวสารามิกาทานาปฏิวาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชชาเยปิจอันทสัมภวา สังเสทชาตาทโวปปาติกานินญานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังทาจุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชบุคราสังโฆโหนตุสมังโควะอัฏฐายะจหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัปปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจจังรักขันตุรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชัง รักขันติรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca nibbhayā ทุกขปัตตาจะนิทุกข ภยัปปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปดังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสิรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรัตถาโหนตุ รักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคาราคาถาโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตันจะเตเชนะรักขังพรามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตันจะเตเชนะรักขังพรามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตันจะเตเชนะรักขังพรามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตันจะเตเชนะรักขังพรามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตันจะเตเชนะรักขังพรามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพรามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพรามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนา สาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการด้วยเทอญ